คือ เอาเงี้ยคือผมมาเจอเรื่องหนึ่ง เอาเจอเหตุการณ์หนึ่งเลยที่ผมได้ไปนั่งกินข้าวอยู่ที่ห้างเนาะตรงฟู้ดปาร์คเนี่ยแต่ขอไม่บอกสถานที่เนาะก็อยู่ในตัวโคราชผมนี่แหละอุ๊ยเลยขอใหม่แป๊บนึง
เอา บอกหมด
คือผมอ่ะไปเจอเหตุการณ์หนึ่งเนาะที่ว่าไปนั่งกินข้าวอยู่ในฟู้ดปาร์คในห้างนี่แหละ แล้วเป็นเหตุการณ์ที่ว่า จะว่าไงมันมี impact ต่อใจผมด้วยเนาะถึงแม้มันจะเป็นเรื่องในครอบครัวของอีกครอบครัวหนึ่งก็จริงแต่เรื่องมันมีอยู่ว่า ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะน่าจะอายุประมาณ27มั้งแล้วคือเหมือนทรงแบบทรงไม่ใช่คนทำงานอ่ะ แล้วมาเหมือนกินข้าวครอบครัวเพราะมาหลายคนเนาะพอดูทรงแล้วคนที่พูดกับผู้ชายคนเนี้ยคือเหมือนเป็นแม่อ่ะเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมนั่งกินข้าวอยู่แล้ว เหมือนกับ แม่เขาจะบ่นตัวผู้ชายคนนี้ว่า โตขนาดนี้แล้วอ่ะ ยังปัญญาอ่อนดูการ์ตูนอุลตร้าแมนอยู่ เราก็เลยเฮ้ย ทำไมมันไปพูดอย่างนั้นอ่ะซึ่ง ก็มันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผมหรอกแต่ว่า ในอดีตตอนเด็กผมก็เคยเจอกับในครอบครัวตัวเองที่เคยพูดอะไรแบบนี้มาก่อน จนกระทั่งวันนึงผมทำงานใช่ไหมแล้วก็ยังชอบการ์ตูนตรงนี้อีกนะแล้วต้องเป็นความขอบคุณอย่างหนึ่งมั้งที่แฟนผมณปัจจุบันน่ะเขายอมรับในเรื่องนี้จนผมเปิดโอเพ่นกับเรื่องการ์ตูนโทคุได้มากขึ้นแฟนมีส่วนร่วมผมเลยคิดว่ามันได้ผ่านพ้นความ toxic ของคนรักหนังโทคุหรือคนสะสมของเล่นในโทคุหรือจะอะไรต่างๆไปแล้วแต่ผมสงสารคนคนนี้มากที่ว่า โดนแม่เขาต่อว่าไม่พอนะ คือเหมือนกับจะเป็นญาติของเขาด้วยมั้งที่พูดใส่ตัวเขาด้วยอ่ะ ทำไมไม่งู้นอย่างนี้ เด็กทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้อะไรประมาณนี้สภาพแบบ คือตัวผู้ชายคนนั้นคือเขานิ่งแบบซึมไปเลยอ่ะ ผมเองก็แบบไม่อยากจะฟังต่อเลยเว้ยเพราะว่าสงสารแหละแต่เราเป็นคนนอกเราพูดไม่ได้ผมเลยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วผมก็เห็นผู้ชายคนนี้ก็เข้าห้องน้ำเหมือนกันแต่เขาร้องไห้ออกมาเลย จนผมแบบทนดูไม่ได้อ่ะก็เลยเข้าไปคุยว่า เข้าใจผมเองก็เป็นคนที่ชอบอุลตร้าแมนและสะสมนะ แต่คงจะมีสักวันหนึ่งอ่ะที่พวกเขาอาจจะเข้าใจแต่ถ้าคนในครอบครัวไม่เข้าใจอ่ะ ก็คงจะมีคนนอกหรือคนที่จะมาอยู่กับเราในชีวิตข้างหน้าเข้าใจ มีอะไรก็อย่าเพิ่ง ไปอะไรมากนะเพราะว่าเรากลัวว่ามันเป็นความ toxic ในครอบครัวมันเคยมีเหตุการณ์หลายอย่างที่โดน toxic จนถึงขั้นเหตุการณ์ร้ายแรงตามข่าวตามอะไรมันก็มีเนาะ เพราะว่าผู้ชายคนเนี้ยคือแบบ sad หนักมากอะ จน ผมปลอบตรงนั้น
ตัวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนผมมองว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคน ที่แบบเขายัง
ใช่
ความเป็นเด็กมันไม่สามารถออกมาจากคำว่าเด็กผู้ชายได้หรอกอะไรเงี้ย <laughs> คำว่าเด็กผู้ชายผู้หญิงอาจจะไม่มีแล้วแต่คำว่าเด็กมันยังติดกับคำว่าผู้ชายอยู่ดี เรื่องแบบนี้มันเกิดกับทุกวงการอยู่แล้วผมมองว่าอย่างนี้นะซึ่งผมค่อนข้างปลงกับเรื่องแบบนี้มากใครจะพูดใครจะว่าอะไรก็ช่างก็เรื่องของเราเราก็ชอบอะไรเงี้ย หนักหัวใครถึงแม้จะเป็นพ่อแม่ก็ตามนะ แค่ว่าแต่ว่าแค่พ่อแม่ผมเขาไม่ได้แบบ ดูแบบ toxic ขนาดนั้นเขาแค่แบบพูดแค่ประมาณว่าโอ้นี่มแบบม.4 ม.5แล้วยังไม่ move on อยู่เหรอลูกอะไรวะเนี่ยหรือแบบยังไม่เลิกดูอยู่เนี่ยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ค่อยแบบจากแบบไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นอ่ะเพราะว่า แต่ไม่รู้ว่าที่เหตุการณ์ที่คุณเจพูดเขาอาจจะแบบรุนแรงไหมแต่ว่าถ้ามันถึงขั้นนั้นจริงมันก็ ทำให้แบบ ขวัญเสียได้อะไรเงี้ย
ใช่เพราะประเด็นคือ
แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยมีปัญหา
ถ้าทางครอบครัวเขาอะพูดในวงบ้านมันไม่เท่าไหร่ไงแต่คือสภาพลองคิดถ้าว่าคนภายนอกอย่างผมอะคือนั่งห่างจากเขาอะไป10กว่าโต๊ะอะยังได้ยินอะ คือมันพูดไม่ใช่พูดเบาๆอะ
ประมาณว่าแบบเหมือนกับว่า คือแบบไอ้คือแบบประมาณว่าเอ้ยจะพูดก็พูดในบ้านกันก็ได้หรืออะไรเงี้ยทำไมต้องแบบเหมือนแบบเป่าประกาศไปทั่วอะไรเงี้ย
อืม
ทำให้เขาอายอ่ะ
คือก็เหมือนบ่นเนาะบ่นบ่นบ่นแล้วผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าคือผมฟังได้ช่วงหนึ่งอะผมกินข้าวไม่หมดหรอกนะผมกินข้าวได้ประมาณ3-4คำอะแล้วพอได้ยินเงี้ยผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเวลากินข้าวแล้วต้องได้ยินคนมาโวยวายในสถานที่รับประทานอาหารนะผมจะเดินหนีแบบไปทันทีแบบไม่กินต่อแล้วกูไปแล้วประมาณเนี้ยแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็มาห้องน้ำเหมือนกันพอดีอะ
อันนี้ผมว่า
แต่ในความรู้สึกตอนนั้นนะเชื่อไหมว่าคนในฟู้ดปาร์คนะตอนนั้นนะ เงียบเลย
ก็ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่โดนเนาะ
อืม
เพราะว่า อย่างว่า ความรักความชอบส่วนตัวคนเรามันก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆจะบอกให้ตัดขาดก็คงไม่ได้หรอก
ใช่
อย่างว่าคนเรามันชอบแล้วถ้ามันชอบแล้วมันก็จะติดไปเลยอะ
แล้วพี่แท็
ตอนแรกผมเคยคิด
กว่าไงบ้างอะ
นะครับ
แท็กหาย
แล้วยังอยู่
พี่แท็กมีความคิดไงกับเรื่องนี้บ้างอะ
เรื่องอะไรนะครับ
เนี่ยที่ว่าผมเล่าไปเมื่อกี้อะพี่
อืมมันพี่ก็ไม่ชอบที่มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันแหละแต่โชคดีที่ที่บ้านพี่เขาให้โอกาสเขาก็เข้าใจอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรเขาก็เลยปล่อย
อืม
แต่ว่าที่บ้านนั้นแต่จะโดนกับพวกเพื่อนกับโดนกับพวกคนอื่นมากกว่า
แล้ว เออใช่
เนี่ยอ่อนเชี่ยมโตแล้วมึงดูอะไรเนี่ย
<chuckles>
มันก็เป็นสิทธิ์ของเราอะน้องเลย
ใช่
ชอบจะอะไรก็ช่างเขาเถอะ จนมันทำให้ช่วงมปลายอ่ะพี่ไม่กล้าบอกเพื่อนเลยเว้ยว่าเฮ้ย กูดูการ์ตูนกูชอบอะไรอย่างนี้เพราะมันมีเพื่อนคนนึงที่ชอบมากชอบจนแบบคอสเพลย์อะแล้วมันโดนเพื่อนเอาไปล้อกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโห
อืม
อืม
น่าจะโดนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้พูดไปแต่ว่าพอตอนเรียนจบมาแล้วเราก็พูดกันนะว่าเอ้ยกูชอบแต่ตัวมันก็ชอบเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่อยากบอกเพราะ มันก็เหมือนคนอื่นมันไม่ได้ชอบอะไรอย่างงี้ มันคนละสังคมอันนี้คือเรื่องตอนมปลายนะแต่ตอนมต้นมันก็เพื่อนก็ไม่มีอะไร ชอบแบบนี้กัน
อืม
ซึ่งถามว่าในถามว่าเป็นคนใกล้ตัวที่เป็นเฉพาะเพื่อนอะเคยโดนไหมโดนนะผมก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นความที่ผมคนสู้คนเนาะคือผมพูดว่าแล้วจะทำไมอะคือ เราชอบตรงเนี้ย แต่ว่าผมไม่ได้พูดเพราะแบบนี้นะคือพูดหยาบๆตามภาษาเพื่อนเลยอะ แบบเฮ้ยชอบตรงนี้นะเว้ยเอ็ง มาเกี่ยวอะไรด้วยวะ ถ้าไม่พอใจแล้วทำไมเราชอบอะ เออเองไม่ได้ไปเดือดร้อนเองสักหน่อยเองก็ไม่ได้มา เลี้ยงชีวิตเราสักหน่อยที่ว่าจะต้องมาเดือดร้อนแทนเราอ่ะ ผมพูดทำนองนี้เนาะถ้าเป็นหยาบๆก็คงจะรู้กันว่ามันประมาณไหน <laughs> มันจะเป็นคำไหนเพราะว่าตอนที่ผมพูดกับเพื่อนบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยแบบหยาบไปเลย
อืม
อืมแต่ก็ยังว่าแหละคือ
ประสบการณ์แต่ละคนก็โชกโชน <chuckles>
อะไรนะ
ประสบการณ์แต่ละคนก็ดูมี story โชกโชน
<laughs> ก็ยังว่ามัน
มันเป็นแบบนี้วงการเชื่อผมดิวงการโทคุจะโดนทุกคนจะโดนบูลลี่กับโดนแบบเนี้ยเหมือนกันทุกคน
ใช่
ใช
บอกเล่ยถ้าเข้าวงการเนี้ย
ใช่
โดนกันทุกคนเนี่ย
ผมเริ่มต้นมาจากเครือคณาญาติ เป็นญาติกันนะแต่แม่ผมตอนนั้นก็เออด้วยความเป็นเด็กแหละชอบดูการ์ตูนแต่พออายุมากขึ้นเรื่อยๆตอนผมเริ่มเข้าประถมมัธยมอะไรประมาณนี้เนาะ เริ่มโดนว่าแล้วว่าโตงี้มันจะดูซึ่งตอนนั้นอ่ะผมชอบแบบ คือเข้าใจใช่ไหมว่าตอนประถมสักประมาณประถม4 ถึง 6อ่ะจนมัธยมหนึ่งใช่ไหมผมจะได้เงินไปกินข้าววันละ100แล้วผมก็จะเอา100 เนี่ยไปเจียดซื้อไอซีดีอุลตร้าแมนอ่ะที่มันตามเซเว่นอ่ะซองละ69
คือเป็นของกันที่
บาทอ่ะ
อื
อ่า
ม
ซื้อมาแบบโอ้โหมาสะสมจนตอนนั้นคือไดนาของเด็กนะไดนาของย้ำว่าของเด็กนะตอนนั้นมีครบหมดทุกแผ่นอะแบบจัดเป็นเซตไว้เลยอ่ะแล้วโอ้โหมีวันหนึ่งที่แม่มาเปิดดูแล้วถามผมว่า เฮ้ย คือก็บอกซื้อคือไม่ได้โมโหแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวหรอกคือด้วยความที่ท่านก็คงเหนื่อยจากการทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ จุดหนึ่งที่ฝันสลายมากคือ ผมโดนโยนไอ้ซองเก็บแผ่นซีดีอะบอกเคลี้ยงซิงใส่พื้นอ่ะจนแบบโอ้โหทั้งไฟไดหน้าอะไรกระจายแบบหายไปไม่ครบเลยอ่ะ แต่ถามว่าจนอายุป่านนี้แล้วแรกๆก็ท่านก็ไม่โอเคหรอกแต่พอเห็นว่าผมเริ่มทำงานเนาะเริ่มทำงานเลี้ยงดูตัวเองได้มีแฟนมีหลักปักฐานไปแล้วท่านก็เลยปล่อยผมก็พูดเลยว่ายังไง แล้วถึงแม้จะอายุ40 50 60 80หรือจะอายุยืนยาวสัก100เจก็จะชอบอุลตร้าแมนต่อไป
ผมจะอายุประมาณ30,000 ปี ก็จะชอบต่อไปจนกว่าบริษัทจะหาไม่
<laughs> ใช่
ผมอยากจะเป็นคนที่ได้ดูอุลตร้าแมนตัวสุดท้ายของโลก
อ่า
อายุไขจะถึงหรือเปล่าอันนี้ก็ถาม
แต่เดี๋ยว
ผมอยากเป็นคนที่ดูอุลตร้าแมนตัวสุดท้ายของโลกว่าคือตัวอะไรผมไม่อยากให้ผมตายไปแล้วมีอุลตร้าแมนตัวใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นหน้าผมนอนตายตามไม่หลับ
เออจริงคิดเหมือนกัน เป็นเหมือนกันเลยแบบเออว่ะไอ้เนี่ย จริงนะผมคิดเหมือนคุณไมค์เลยเว้ยแบบเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะคือแบบทำไมวะเออจริงๆนะที่กลัวตายไม่ใช่อะไรนะเว้ยคือแบบผมเป็นคนที่แบบชอบนอนเครียดอะนอนเครียดตอนกลางคืนว่าแบบไอ้เหี้ยถ้าตายไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวะถ้าแบบคือก็ลองว่าไอ้เหี้ยซูเปอร์ย่าแม่งก็ผลิตอุลตร้าแมนผลิตอะไรออกมาเรื่อยๆเลยแล้วกูจะอยู่ทันดูไหมอะไรเงี้ยแบบคิดตลอดเลยเว้ยเป็นเหมือนกันเลย
เออ ผมเคยนับด้วยนะว่าถ้าครบ100 ปีบริษัทเราจะอายุประมาณกี่ปีเรายังไหวอยู่ไหม
อืม
ครบรอบ100 ปีอุลตร้าแมนอ่ะ
เชื่อไหมพอพูดถึงตายแล้วเรายังรักหนังอุลตร้าแมนหรือหนังโทคุซัตสึอยู่ใช่ไหม ผมอะกับแฟนผมนะ
เออ
แม้จะอายุห่างกันผมพูดกับเขาเลยนะว่า ถ้าผมยังสะสมอยู่แล้วสะสมจนกระทั่งว่าถึงจุดที่จบแล้วนะ แล้วผมตายอะ ลูกหลานคนไหนไปขายอะ จะไปหลอกแม่งเจ็ดชั่วโคตรเลย
<laughs>
<laughs>
ไม่
ไปหลอกเลยเหรอ
จริงๆจริงๆคุณต้องเผาตามไปเลยเผาตามเลยห้ามยุ่งเลย
ใช่ แบบมึงหยิบชิ้นไหนไปขายใครนะจะเอาแบบเป็นให้เป็นอันเป็นไปเป็นแบบของเล่นต้องสาปไปเลยอะ <laughs> กัสวิงแต่ละลำต้องครบไว้นะถ้าลูกหลานไม่อยากเก็บไม่ว่ามึงฝังดินไว้เลยไปกับกู
ที่เป็นไมนัสเอเนจีมันจะตื่นตอนกลางคืนอ่ะ
เออ
<laughs> แบบลูกหลานหยิบไปทำพังกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด minus energy ไปเขมือบหลานตัวเอง
เออ ไมนัสเอเนจีกายร่างเป็นสัตว์ประหลาดกัดวิงอ่ะ
ก็อย่างว่านะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาในคลิปนี้คือ ถ้าสมมุติเขาคนเนี้ย เอาง่ายๆผมก็แอบให้เขามาติดตามช่อง YouTube ตอนอยู่ในห้องน้ำนะผมให้กำลังใจเขาแล้วก็
ตรงนี้เหรอ
ถ้าอยากจะคุยหรืออยากอะไรก็อยากติดตามผมก็ YouTube นะ แอบขาย
เดี๋ยวนะ
เราขายตรงนี้
คือถ้าเขาได้ดูคลิปนี้นะผมไม่เปิดเผยชื่ออะไรทั้งสิ้นหรอกเพราะว่ากลัวมันจะมีอะไรตามมา ถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้ สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ คุณทำมันต่อไปดีที่สุดแล้ว เพราะว่าสักวันใดวันหนึ่งถึงแม้จะไม่มีใคร หรือไม่มีคนทั้งโลกมาเข้าใจคุณในความสุขตรงเนี้ย แต่คุณอย่าลืมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณสนุกกับชีวิตได้นะ อย่าทิ้งมันไปโดยสูญเปล่าเพียงแค่เขาว่าลมปากไม่กี่อย่างที่ทำให้คุณเสียใจ
เจ Be careful
อืม
คำคมวันนี้
<laughs>
เรสเปค
นี่อาจจะเป็นคลิปแรกของเราที่มีสาระที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยมันมีสาระทุกชีวิต
<laughs>
แต่นี่มันจากชีวิตจริงอย่างเงี้ย
นี่มันเป็นเหมือนกับสาระทางสังคมอ่ะไอ้ที่
เออ
ใช่ใช่
ทำคลิปมามันเป็นสาระเก็บความรู้นะพี่
อ่ะ
อย่าคิดมากครับเรื่องแบบนี้
อืม
เอาออกง่ายทุกคนเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็รู้เองว่าคนที่เขาทำอะไรแบบนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากแบบ
ไม่
คนที่คอยทำร้ายคนรอบข้าง
ใช่
ใช่
ไม่ได้ลงมือแต่ว่าใช้ปาก ทำลาย
ใช่
งั้นเอาเป็นว่าเราทั้ง 4 คนจะขอเป็นกำลังใจให้เนาะ
พูดถึงนี้
ครับ
ใช่ครับ
ครับทำไม่ได้โยกไม่เลย
ถ้าใครล้อเราเราก็